มื้อนี้สิมาเฮ็ดบักแงวกินครับผม ผลไม้ป่า นี่โตบักแงวเรา ผมสิแกะก่อนครับผม รสชาติของตัวบักแงวนี่สิออกส้มส้มหวานหวานนะครับผม บางทีก็ส้มโดดเลย บางทีก็มีหน่วยหวาน แต่ที่ผมสิกินนี่ก็เป็นบักแงวส้มครับ แกะแกะไปเรื่อยเรื่อยครับผม นี่ครับ แกะได้แล้ว ขาวเป็นตากินขนาดครับผม อันดับแรกครับ ใส่ชูรสลงไปก่อน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับตัวนี้ น้ำปลาครับผม แล้วก็เราก็จะใส่พริกผงลงไปครับ ใส่หลายก็เผ็ดหลายครับ ใส่น้อยก็เผ็ดน้อยครับ พริกผง ผมบ่ค่อยมักกินเผ็ดปานใดครับ แสบดาก <laughs> ครับผม น้ำปลาร้าครับนี่ แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อครับผม ใส่หลายก็แซ่บหลายคือเก่าครับ ใส่น้อยก็แซ่บน้อยครับผม นี่ครับผม คนคนให้เข้ากันครับผม ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปได้เลยครับ แต่ว่าบักแงวนี่มันก็ออกหวานหวานส้มส้มอยู่แล้ว ผมเลยบ่ใส่ไอ้น้ำตาลครับ นี่เฮ็ดแล้วแล้วก็ได้เวลาชิมเบิ่งครับผม
อืม แซ่บแซ่บครับ บักแงว